จากความเดิมตอนที่แล้วคุราปิก้าได้ใช้ความสามารถเพื่อหา spy จากกลุ่มบอดี้การ์ดของเขาและได้ทราบความจริงว่าในจำนวนบอดี้การ์ดทั้ง 5 คนนี้มีเพียงแค่ 2 คนเท่านั้นที่รู้เรื่องศึกชิงบัลลังก์ของราชวงศ์คาคิน ซึ่งทั้งสองคนนี้ก็คือ spy ที่ราชินีองค์อื่นส่งมาเพื่อยืนยันว่าองค์ชายลำดับที่ 14 จะไม่คิดแย่งชิงบัลลังก์ จากนั้นคุราปิก้าก็ได้มัด spy ทั้งสองเอาไว้และเริ่มทำการสอบสวนจนได้ทราบว่าระหว่างศึกชิงบัลลังก์นี้องค์ชายจะไม่ถูกสังหารได้ง่ายๆเพราะทุกคนจะมีสัตว์เนนคอยคุ้มกันให้องค์ชายปลอดภัยจากอันตรายต่างๆที่จะเข้ามาทำร้าย และในตอนนั้นเองก็ได้มีสัตว์เนนรูปร่างประหลาดออกมามากมายทำให้ทุกคนที่มองเห็นตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นดังนั้นคุราปิก้าก็ได้โทรไปตรวจสอบกับเพื่อนและพบว่าในบางพื้นที่ก็มีสัตว์เนนออกมาแบบนี้เหมือนกัน เมื่อได้ยินดังนั้นคุราปิก้าก็ได้ปรึกษากับบิลเพื่อหาทางปกป้ององค์ชาย และทันใดนั้นเองบอดี้การ์ดคนหนึ่งที่มีชื่อว่าไซริสก็ได้ใช้มีดสังหาร spy ทั้งสองและได้วิ่งเข้าใส่คุราปิก้าเพื่อหวังจะแทงเขาอีกคน คุราปิก้าใช้โซ่รัดเข้าที่แขนของไซริสก่อนที่จะใช้แขนอีกข้างกดเขาลงกับพื้น ในตอนนั้นไซริสได้บอกกับเขาว่า ก่อนหน้านี้สัตว์เนนได้ถามเขาว่าว่างหรือยัง และเมื่อเขาตอบไปว่าว่างมันก็ได้เข้ามาบังคับร่างกายและใช้มันทำร้ายคนอื่น เมื่อได้ยินดังนั้นคุราปิก้าก็ได้ถามบิลว่าความสามารถเนนของไซริสคืออะไร แต่เขาก็ไม่สามารถบอกได้เพราะเจ้าตัวยังไม่อนุญาตคุราปิก้าจึงได้ย้ำกับเขาว่านี่คือสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีผลกับความปลอดภัยขององค์ชายและเขาจะต้องทราบข้อมูลทุกอย่างให้เร็วที่สุดเพื่อใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ เมื่อเห็นสีหน้าของคุราปิก้าบิลก็ยอมบอกข้อมูลของไซริสให้เขาฟัง ไซริสเป็นผู้ใช้เนนสายแผดพุ่งคือการยิงลูกบอลเล็กๆไปติดตามตัวแมลงหรือสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ซึ่งความสามารถของลูกบอลนั้นจะคล้ายๆกับสายควบคุมนั่นก็หมายความว่าเมื่อใดที่ลูกบอลนั้นถูกยิงไปติดสิ่งมีชีวิตตัวใดเจ้าของก็จะสามารถควบคุมสิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้อย่างอิสระ เมื่อได้ยินดังนั้นคุราปิก้าก็ได้นำโซ่ที่นิ้วชี้ออกมาซึ่งตรงปลายของโซ่มีลักษณะเหมือนกับเข็มฉีดยาที่มีรูปปลาโลมาอยู่ ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ อิซึนาบิ อาจารย์ของเขาได้บอกให้คุราปิก้าเหลือความสามารถเอาไว้1นิ้ว เพราะโซ่ในแต่ละนิ้วของเขามีแต่ความสามารถที่ใช้ในการต่อสู้คนเดียว ดังนั้นเขาจึงอยากขอให้คุราปิก้าเก็บความสามารถเอาไว้1นิ้ว เผื่อวันใดที่เขารู้ตัวว่ากำลังขาดอะไรไป ให้ใส่ความสามารถนั้นเอาไว้ในนิ้วที่ยังว่างอยู่ และเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาก็จะรู้เองว่าควรจะใส่ความสามารถอะไรลงไปในนิ้วนี้ ตัดกลับมาที่ปัจจุบัน ความสามารถนี้มีชื่อว่าโซ่หัวขโมย เมื่อคุราปิก้าใช้มันปักลงไปที่ใคร เขาก็จะสามารถยืมพลังของคนคนนั้นมาใช้ได้ชั่วคราว และเมื่อใดที่ถูกเข็มนี้แทงเข้า คนคนนั้นก็จะถูกทำให้อยู่ในสภาพเซตสึ และถ้าหากไม่มีออร่าอยู่ในร่างกายของไซริส สัตว์เนนที่ควบคุมเขาอยู่ก็จะต้องออกมาอย่างแน่นอน และมันก็เป็นอย่างที่คุราปิก้าคาดไว้จริงๆ สัตว์เนนที่แฝงอยู่ในร่างกายของไซริสได้เผยตัวออกมาก่อนที่จะหนีออกไปอย่างรวดเร็ว และทันใดนั้นคุราปิก้าก็ได้ใช้ห้วงเวลาจักรพรรดิเพื่อเปิดใช้ความสามารถที่อยู่ในโซ่หัวขโมย จากนั้นก็ได้มีสัตว์เนนปาโลมาขนาดเล็กออกมาเพื่อแนะนำการใช้พลัง ซึ่งพลังที่อยู่ในเข็มตอนนี้มีชื่อว่า Little Eye มันเป็นความสามารถในการปล่อยบอลเนนออกไปเพื่อควบคุมสิ่งมีชีวิต แต่จะไม่สามารถใช้กับสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างจากเนนได้ ดังนั้นคุราปิก้าจึงไม่สามารถใช้มันกับสัตว์เนนที่เพิ่งออกมาจากร่างกายไซริสเมื่อสักครู่ได้ เมื่อเห็นดังนั้น เขาก็ได้ทำการคลายพลังออก และได้วิเคราะห์สัตว์เนนตัวนั้น ว่าในเมื่อมันมีความสามารถควบคุมคนที่พูดว่าว่างได้ นั่นก็หมายความว่าคนที่ถูกควบคุมจะต้องเป็นคนที่ได้ยินเสียงมันเท่านั้น ซึ่งนั่นก็เท่ากับว่ามันจะไม่มีผลกับองค์ชายที่ไม่ได้เป็นผู้ใช้เนน หลังจากได้สติ ไซริสก็ได้เล่าให้คุราปิก้าฟังว่า ก่อนหน้านี้ได้มีสัตว์เนนออกมาเกาะเขา และคอยถามว่าว่างไหมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนั่นก็ทำให้เขารำคาญเป็นอย่างมาก จึงได้ตะโกนไล่มันไป แต่นั่นก็ไม่ได้ผล สัตว์เนนตัวนั้นก็ยังคงเกาะติดและถามเขาอย่างต่อเนื่อง จนสุดท้ายเมื่อไซริสตอบว่าว่าง เขาก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยว่าทำอะไรลงไปบ้าง จากนั้นทหารคาคินก็ได้เข้ามาเก็บศพและจะนำตัวฆาตกรไปสอบสวนต่อ ก่อนจะถูกพาตัวไปไซริสก็ได้ถามคุราปิก้าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับพลังของเขา คุราปิก้าจึงได้ตอบว่าหลังจากที่ใช้พลังนี้ไปแล้วหนึ่งครั้งมันก็จะกลับไปหาเจ้าของเอง เมื่อได้ยินดังนั้นไซริสก็ได้บอกต่อว่า สิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดที่พลังนี้สามารถควบคุมได้ก็คือแฮมสเตอร์ ไม่ว่าสิ่งที่ถูกควบคุมจะอยู่ห่างขนาดไหนเขาก็จะได้รับข้อมูลจากมันตลอดเวลาทั้งการมองเห็นและการได้ยิน ดังนั้นถ้าจะสอดแนมแนะนำให้เลือกสัตว์ที่มีขนาดเล็กเช่นยุงหรือแมลงวันจะดีกว่า และข้อควรระวังอย่างสุดท้ายถ้าใช้สัตว์ขนาดเล็กจงระวังสัตว์ตัวใหญ่เอาไว้ให้ดีเพราะถ้าถูกกินผลของพลังนั้นก็จะหายไปด้วย เมื่อเสียไซริสไปก็เท่ากับว่าในตอนนี้บอดี้การ์ดขององค์ชายวาเบิลก็เหลืออยู่เพียงแค่พวกเขาสองคนเท่านั้น หลังจากนั้นบิลก็ได้อธิบายให้คุราปิก้าฟังเกี่ยวกับเนนประเภทปรสิต เขาบอกว่ามันเป็นสัตว์เนนที่รับมือได้ยากเพราะเราไม่สามารถอ่านการเคลื่อนไหวของมันได้ ลักษณะของปรสิตจะมีรูปร่างที่แปลกประหลาดแตกต่างจากมนุษย์โดยสิ้นเชิง โดยรูปร่างของมันจะสอดคล้องกับความคิดและลักษณะนิสัยของร่างต้นซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าหากร่างต้นเป็นคนที่มีนิสัยโหดเหี้ยมสัตว์เนนที่อยู่ด้วยก็จะมีลักษณะนิสัยดุร้ายเช่นเดียวกัน จากนั้นคุราปิก้าก็ได้ทราบข้อมูลเพิ่มเติมจากราชินีว่ามีเพียงแค่องค์ชายลำดับที่1-5 เท่านั้นที่ต้องการร่วมศึกแย่งชิงบัลลังก์นี้ส่วนองค์ชายอื่นๆส่วนใหญ่ไม่มีความคิดต้องการบัลลังก์ ดังนั้นการต่อสู้ที่แท้จริงคงจะเริ่มขึ้นหลังจากที่องค์ชายทุกคนกลับเข้าห้องพักของตัวเองแล้ว อีกด้านหนึ่ง ที่ห้องรับรองขององค์ชายโมโมเสะและองค์ชายมารยาม พระมารดาขององค์ชายทั้งสองได้สั่งให้บอดี้การ์ดขององค์ชายโมโมเสะมาทำหน้าที่คุ้มกันให้กับองค์ชายมารยามแทน โดยเธอให้เหตุผลว่าความปลอดภัยขององค์ชายมารยามมีความสำคัญมากกว่าองค์ชายผู้พี่ที่เป็นเพศหญิง เมื่อได้ยินสิ่งที่มารดาพูดองค์ชายโมโมเสะก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากแต่เธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ในระหว่างที่องค์ชายกำลังนั่งคิดอะไรอยู่เธอก็รู้สึกว่าทำไมวันนี้รู้สึกเหนื่อยๆทั้งๆที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย แน่นอนว่าสาเหตุนั้นเป็นเพราะสิ่งที่นั่งอยู่ข้างหลังไม่ผิดแน่ ตัดไปที่งานเลี้ยงมื้อค่ำ องค์ชายฮาเคนเบิร์กได้ขอเข้าพบพระราชาเป็นการส่วนตัวเพื่อบอกว่าเขาจะขอถอนตัวจากสงครามชิงบัลลังก์นี้เพราะองค์ชายไม่ต้องการมงกุฎด้วยวิธีนองเลือดซึ่งพระราชาเองก็ไม่ได้ปฏิเสธแต่อย่างใด อีกด้านหนึ่ง องค์ชายลำดับที่ 5 ได้ขอเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับองค์ชายเซเรโดนิสลำดับที่ 4 เขาบอกกับองค์ชายลำดับที่ 4 ว่าองค์ชายลำดับที่ 6 7 8 ไม่ต้องการที่จะสู้โดยเสี่ยงชีวิต และในตอนนี้องค์ชายฮาเคนเบิร์กลำดับที่ 9 ก็ได้ถอนตัวไปแล้ว ส่วนองค์ชายตั้งแต่ลำดับ 10 เป็นต้นไปล้วนแต่ยังเป็นเด็กคงไม่มีอำนาจมากพอที่จะเข้าร่วมศึกในครั้งนี้ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในสงครามครั้งนี้เป็นสงครามแย่งชิงบัลลังก์ระหว่างองค์ชายลำดับที่ 1 ถึง 5 เท่านั้น ซึ่งองค์ชายลำดับต้นๆทั้ง 3 ล้วนแต่เป็นคนที่น่ารังเกียจเขาจึงอยากให้องค์ชายลำดับที่ 4 มาร่วมมือกันเพื่อกำจัดองค์ชายทั้ง 3 คน เมื่อได้ยินความต้องการของน้องชายองค์ชายเซเรโดนิสก็ตอบตกลงทันที จากนั้นพระราชาก็ได้อธิบายเกี่ยวกับสัตว์เนนที่อยู่ในตัวองค์ชายว่า สัตว์เนนผู้พิทักษ์ทุกตัวที่เกิดจากไหจะถูกระบุเงื่อนไขเอาไว้ว่าสัตว์เนนจะต้องไม่ฆ่ากันเองและจะต้องไม่ทำร้ายร่างต้นของสัตว์เนนตัวอื่นๆซึ่งกฎที่ว่านั้นมันคือสัญชาตญาณของสัตว์เนนที่ถูกตั้งเอาไว้เพื่อไม่ให้ทำร้ายว่าที่ราชาองค์ต่อไป ซึ่งเมื่อใดที่ราชาถูกกำหนดแล้วสัตว์เนนตัวอื่นก็จะตายไปเอง พระราชาเล่าต่อว่าในสมัยก่อนประเทศนี้เป็นเพียงแค่เมืองเล็กๆที่เกือบจะถูกประเทศรอบข้างกลืนกิน เมื่อเห็นดังนั้นราชาในรุ่นก่อนก็ได้สร้างไหใบนี้ขึ้นมาเพื่อค้นหาราชาที่คู่ควรกับบัลลังก์และสามารถทำให้ประเทศนี้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นจนเป็นรากฐานสำคัญให้กับประเทศคาคินในยุคปัจจุบัน ราชากล่าวว่า บนเรือนี้บรรทุกเครื่องบูชายัญเอาไว้ถึง 200,000 คนดังนั้นอยู่ที่องค์ชายแต่ละคนแล้วว่าจะใช้สัตว์เนนและเครื่องบูชายัญเหล่านี้ยังไงเพื่อให้ได้มาซึ่งบัลลังก์ อีกด้านหนึ่ง บอดี้การ์ดขององค์ชายเซริโดนิสกำลังปรึกษากันว่าควรจะบอกเรื่องสัตว์เนนกับองค์ชายดีหรือไม่เพราะถ้าหากบอกไปองค์ชายจะต้องหาทางใช้เนนอย่างแน่นอน แต่ถ้าหากว่าพวกเขาไม่บอกก็คงจะไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้ได้มีบอดี้การ์ดคนหนึ่งประกาศเรื่องเนนปรสิตนี้ในสัญญาณฉุกเฉิน ซึ่งพวกเขาก็คาดเอาไว้ว่าอีกไม่นานองค์ชายจะต้องเรียกประชุมบอดี้การ์ดแน่ๆและเมื่อถึงตอนนั้นคงจะไม่มีทางเลือกนอกจากต้องบอกความจริงไป และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ องค์ชายเซเรโดนิสได้เรียกบอดี้การ์ดทุกคนเข้าพบเพื่อถามเรื่องสัตว์เนน ในระหว่างที่เดินไปเทต้าก็คิดว่าถ้าหากองค์ชายได้เรียนรู้เรื่องเนนเขาจะต้องเป็นคนที่อันตรายสุดๆแน่ๆเพียงแค่คิดว่าเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นเธอก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้ว อีกด้านหนึ่ง ทางฝั่งขององค์ชายองค์อื่นๆก็ได้เรียกบอดี้การ์ดของตัวเองมาเพื่อสอบถามเรื่องเนนเหมือนกัน เมื่อได้ยินเรื่องนั้นก็ยิ่งทำให้พวกเขาสนุกขึ้นไปอีก ในเวลาเดียวกันที่ห้องพักขององค์ชายฮาเคนเบิร์กก็ได้มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น บอดี้การ์ดของเขาได้ถูกใครบางคนฆ่าตายจนหมดทำให้องค์ชายหวาดกลัวเป็นอย่างมาก กลับมาที่ห้องขององค์ชายเซเรนิส ในขณะนี้สัตว์เนนของเขาได้จ้องมองมาที่ใบหน้าของเทต้าในระยะประชิด องค์ชายบอกว่าเขารู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้ยินเรื่องสัตว์เนนจากเสียงเตือนฉุกเฉิน เขาบอกต่อว่าบอดี้การ์ดคนอื่นๆไม่มีใครรู้เรื่องสัตว์เนนเลยจึงได้ถามเทต้าว่าเธอรู้ไหมว่ามันคืออะไร และในจังหวะนั้นสัตว์เนนขององค์ชายก็ได้อ้าปากออกมาเผยให้เห็นสิ่งที่น่าสยดสยอง เมื่อเห็นสิ่งนั้นเทต้าก็รู้ได้ทันทีว่าถ้าหากเธอโกหกจะต้องถูกมันโจมตีอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าองค์ชายจะเป็นคนเดียวที่เธอไม่อยากให้รับรู้เรื่องเนนแต่ในสถานการณ์ตอนนี้ทำให้เธอไม่มีทางเลือกนอกจากต้องบอกความจริงไป เทต้าตอบองค์ชายว่าเนนเป็นหนึ่งในพลังวิเศษและเธอก็สามารถใช้มันได้ด้วย แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามชมได้ในตอนหน้านะครับ